ใครจะได้เป็นแชมป์นะฮะของรายการ All Star Arena 2024 ครั้งแรกในปีนี้นั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามครับผู้ชมครับ วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมว่าใครจะได้เจอแผนที่ไหนนะครับผมนะฮะอ้าว
ไหนนี่พี่เซิร์กนี่ ข้างในเปล่า โอ้คนอยู่ข้างในเต็มเลยพี่
มาดูวันที่ 15 ครับผู้ชมครับ จากสาย Lower Best of One Random Town นะครับผมสังเกตจากข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของเสียไม่ได้นะครับผมเจอกับ
ขออาบน้ำแป๊บ
Familie City นะในวันที่ 15 นะครับผมอีก 4 วันเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็วันที่ 16 ครับผม ATK Reborn ครับ ซึ่งล่าสุดนี่เพิ่งแพ้ทางของ All Star ไร้ลักมาเนี่ยผมถูกตกลงมาสายล่างนะครับผมเท่ากับว่าเขาจะต้องเตรียมตัวแข่งอีกทีในวันที่ 16 นั่นเองนะครับผมซึ่ง
16นี่คือแข่งแมตช์เดียวรู้เรื่องเหรอ
เราจะมารอดูกันด้วยนะครับ
ตุมเมือง
คนดู
ผมว่าใครจะได้เจอกับทางด้านของ
ตุม
ATK Reborn ในวันที่ 16 นะโดยการ
16 นี่แมตช์เดียวรู้เรื่องไม่ต้องเยี่ย
ชิงการแข่งขันนะครับผมว่า
เย้าเยือนเลยใช่ไหม
All Star เสียไม่ได้เจอกับ Familie City ใครจะเป็นผู้ชนะและมาพบเจอกับทางด้านของ ATK Reborn นั่นเองครับ
โหยเหี้ย
สุ่มแล้วจะสุ่มแล้ว
อ่ะ ก็อย่างไรก็ตามครับผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่า ชาวแชทนะครับผมเนาะหรือว่าทั้งผู้ชมคนดูนะครับผมแล้วก็หลาย ๆ ท่านอีกมากมายนะครับ ผมเชื่อว่าติดตาติดตรึงใจกันแบบอดใจรอไม่ไหวอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับพี่
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมเสียไม่ได้หรือ Familie City
แลกเงินจะมาแล้วน้อง
ถ้าใครได้เข้าไปเจอกับลักกี้ผมบอก
แลกเงิน
ขึ้นมาก่อนก็ได้เดียว
เลยว่า ฮึมทุกรายการแน่นอน <laughs> อ้าว
ไม่มึงขึ้นมาดิเดียว
อย่างไรก็ตามครับผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมกันในรูปแบบสุ่มเมือง Random Town ของสาย Lower Best of One นั่นเองนะครับผม อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการ สุ่มกันเลยครับ
ไอ้เปิร์ดไอ้เปิร์ดอยู่คันไหนอ่ะ
ทีมงานสักครู่หนึ่งนะครับผม
น้ำอยู่
ไอ้นะ
อาบน้ำอยู่มารับเลยเด็ก
มันจะมีเมืองอะไรบ้างเนี่ย ซัมเมอร์อีกแล้วเหรอมีซัมเมอร์
โอเคครับสักครู่หนึ่งนะครับ
กูว่าซัมเมอร์อีกแล้วเนี่ย
ขึ้นไหมอ่ะ
อ่ะมาขึ้นละ โอเคครับผู้ชมครับวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันแล้วนะครับผมว่าทางด้านของเสียไม่ได้
โอ้โห
เจอกับทางด้านของ Familia City ครับ map นี่
ขอไม่เอาดาวเทา
หรือประเทศนี้ได้ทำการสุ่มมาแล้วนะครับผมเนาะ
ซัมเมอร์ก็ได้ปะ
เลือกมาแล้วนะฮะ ปรากฏว่าแผนที่ทั้งหมดที่จะได้แข่งกันนั่นก็คือเบคอนทาวน์ครับซัมเมอร์ซิตี้และดาวทาวน์นั่นเองนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับ
SM SM
เมืองไหนดีฮะ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกลุ้นเหลือเกิน
เอาง่ายๆเสียเปรียบหมดอ่ะเพราะมันอุ้มได้หมดถูกไหม
ผมจะ
สามเมืองเนี่ย
ในรูปแบบไหนความถนัด
โอ้โหไอ้เหี้ยใครเห็นก็รู้
นะครับ
รู้แล้วว่าแฟมมาแพ้ไปแล้ว
เสียไม่ได้นี่จะถนัดในรูปแบบของ
90% เหลือลูกฟุกอ่ะกูพูดตรงๆ
ส่วน Familie ครับก็จะถนัดในรูปแบบของซัมเมอร์ ซึ่งความถนัดเนี่ยแตกต่างกันออกไปทั้งนี้นั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแผนที่ที่เราจะทำการสุ่มในตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามีผลแน่นอนนะครับผมนะซึ่งการเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองนะครับ
น่าจะได้เมืองเนี่ย
ถามผู้ชมพี่น้องทุกท่านครับ เสียไม่ได้เจอกับ Familie City จะเป็นเมืองไหนดีครับ เดี๋ยวให้ทางด้านของสเตรงครับผมสุ่มสัก10 รอบเดี๋ยวผมนับให้แล้วกัน เอาใหม่นะ อ้าวสลับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเตรียมพร้อมนะครับ All Star เสียไม่ได้
ขายเท่าไหร่วะ
เจอกับ familie City
ซัมเมอร์
จะพบกันเมืองไหน
หรือเป็นโลอะ
อะไรก็ได้
ครับ
10ป่ะไม่ขายคนอ่ะ90ป่ะ
90ขีดหรือเป็นโลไอ้ห่า
ขออภัยที่ไม่มีเสียงนะครับ
ไม่ทีละ50
และผลที่ออกมาเป็นโอ้โห เป็นทางด้านของ Summer City ครับผม
เงินและเงิน
ต้องมารอดูกันแล้วครับผู้ชมครับเสียไม่ได้ครับผมเจอกับ familie City ครับจะได้ปะทะกันที่เมือง Summer City นั่นเองครับผมผู้ชมครับอย่างไรก็ตามครับผมเดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยในวันที่15นี้นะครับผมจะได้เห็นกันแล้วใครจะอยู่ใครจะไปและผมบอกผู้ชมอย่างนี้นะ
ตึกปูนไงข้างๆโรงพยาบาลล้างอ่ะโรงพยาบาลกลางอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าทีมงานล็อกหรือเปล่านะครับผมนี่ส่ง
เราไปกินน้ำส้มกันไว้เนาะ
เลย
สวยสวย
ของเราไม่มีล็อกอยู่แล้ว
ซัมเมอร์นี่ยังดีนะพี่อุ้มขึ้นรถไม่ได้
นะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งฮะเสียไม่ได้จะพบกับ familie City ครับในแผนที่
ถือมาดีถือคุ้มกันมาดี
โก้
Summer City เองนะครับผม
ดีข้างในมาดี
ตามครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านของ ATK ครับผม ใครที่ชนะนะทั้งสองทีมครับใครที่ชนะจะต้องมาเจอกับ ATK
มันจะไม่มีมาแล้วเนี่ย
นั่นเองนะครับ
ก็ทำไมไม้มันเป็นแบบนั้น
เป็นเมืองไหนดีครับถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทีมงาน
เฮ้ยทำไมไม้
สัก10 รอบแล้วกันเดี๋ยวผม
เดี๋ยวอันนี้เราอธิบายให้เขาฟังก่อนดีกว่าไหมครับ
อ้าวยังไงครับ
คุณเหมาคือมันจะมี ตุ่มสองรอบนะครับคืออันนี้จะเป็นของตารางของถ้าสมมติถ้าแฟมได้เข้าไป ถ้าแฟมชนะทางเสียไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
จะเป็นเราจะเป็นเอาทางแฟมออกกับซัมเมอร์ ใช่ครับ ก็จะมีสตาร์เมดาแล้วก็เบคอน
โอเค
แต่ถ้าเป็นในทางที่ SMD ชนะก็จะคือจะมีทางเมืองแฟมเข้ามาเพิ่ม
โอเค ผมเข้าใจละนะก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยคือเราก็ไม่รู้นะว่า startown หรือ Familie ใครจะชนะเข้าไป
ไม่มีใครมาเลย
ลองเข้าไปดูดิ
ถูกไหมฮะ
รอเวลารอเวลา
โอเคโอเค
สีอะไรบ้าง
เข้าใจละ
ชมพู
นะครับผม
คือวันที่ 16 จะมีหมุนสองรอบ เพื่อทำไมถามทำไมท่านผู้ชมบางคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องหมุนก่อน เพราะว่าวันมันติดกัน เราต้องหมุนไว้รอเพื่อให้ทางประเทศเขาเตรียมความพร้อม
โอเคครับ
เซิร์ชกับ CS ไง
เพราะว่ามันแข่งวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 16 เลยอ่ะเราก็เลยต้องสำรองหมุนไว้ก่อนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่เสียไม่ได้ชนะกันบ้าง
แอร์ดรอป
อ่ะเดี๋ยวมาดูที่เสียไม่ได้ก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเสียไม่ได้ชนะ Familie City
อันนี้รู้เรื่องแล้ว
ครับผม จะมาเจอกับ ATK Reborn นะฮะเสียไม่ได้
เลขอะไรนะ
เจอกับ ATK
เลขเจ็ด
จะเล่นในแผนที่ไหนครับ
หก
10 รอบครับ
ลูกหก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าพร้อมแล้ว สุ่มครับ
กิจกรรมพี่ตีใครตีหัวพี่ตีได้แจก50 ล้าน
เสียไม่ได้
ไอ้เหี้ยตั้งแต่แข่งมา
ลัคกี้
ได้ไปแต่ซัมเมอร์
ที่เมือง
ถ้าเสียไม่ได้ชนะ เจอเบคอน
เบคอนทาวน์
สายล่างนี่
เอาละครับผม
โอเคก็
เราไปซัมเมอร์หมดเลยไหมเนี่ย
ซัมเมอร์
เบคอนทาวเจอลักกี้ที่เบคอนทาว
เข้าไปนะครับผมเสียไม่ได้จะได้ไปเจอกับลักกี้นะในแผน
แล้วนี้สุ่มใหม่นี่คืออะไรเนี่ย
ต่อไปครับ
อ๋ออันนี้
เรามารับชมกัน
นี่คือ สมมติว่าเสียไม่ได้ชนะ ไปเจอ ATK จะเล่นที่เมืองไหน
เบคอน
ชนะเสียไม่ได้
ได้เบคอนละแต่อันนี้เราของเราต่อ
โอ้โหผมบอกเลยว่าคู่นี้ก็เดือดเหมือนกันนะ familie city ครับจะเจอกับทางด้านของ ATK Reborn ที่แผนที่ไหนทีมงานครับ สลับสัก10
เจอบ้านตัวเอง
1 2 3 4 5 6
startown ดาวทาวบึ้มเลย
10
startown มันเรียกไม่ได้
จอกระตุกนิดนึงโอเคครับ
เบคอนแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้ว
ไอโฟโต้นี่เหมือนแยกกับซิกซิกอ่ะ
เบคอนอุ้มแบบไหน
ไอ้เหี้ย
และแผนที่ที่ออกมานั่นก็คือ
startown
เป็น startown นะครับผมรู้สึกมันจะดูแบบว่าพลิกแพลงกันสลับสลับยังไงกันยังไงอย่างนั้น <laughs> นะอ้าวนี่ก็เป็น
ถ้าสตาร์ชนะ
เรียบร้อย
เขาไปเมืองไหนนะ
ครับผลปรากฏว่า
คนดูถ้าสตาร์เข้าไปเจอกับ ATK อ่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่า Familie ชนะ
ฮะ
เสียไม่ได้นะครับ Familie จะต้องมา
เดี๋ยว
เขาเหมืออยู่กระลาดกลางอยู่นะสีขาวกับสีชมพู
นะ
ที่จะส่งไอ้ตุ้ม
เราว้าพร้อมกันหรือเปล่า
กลับไปเล่นดีนะ
แก่อาคมมาเลย รออะไร
อะไร อะไรเนี่ย
กลัวโดนมาเชขับซับมาเลย
จริงครับ
รูปร้านรูปใหญ่จะทันต่อว่ามัน5 57อ่ะ
ไม่มีของก็ดี
แป๊บแป๊บเก็บแป๊บ
กำลังหาตังค์จ่ายหนี้ลุงอยู่
แป๊บ แป๊บเก็บเลยพี่
โอ้ย
แป๊บไม่เก็บของเหรอ
แป๊บแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เก็บของแป๊บ
เอาให้คนดู
กลางนะ
ไม่ต้องหวังเยอะงานเนี้ย สู้แค่ไหวอะ
ทำไมวันนี้มันฟรีทุกอย่างเลยวะ
สคริปต์ startown เหมือน
ไอ้บ๊อบออกมา
สตาร์ทาวน์ไหม
บ๊อบ
ออกไปแล้วกูอยู่กระดาษกลางกูวาร์ปสองที เหมือนใช่ไหมพี่เดี๋ยวไปเจอกระดาษ
หน่วงอะหน่วงอะกูพูดตรงๆไม้ตีแตกยากอยู่
ตลาดกลาง
เรียวเนว
ครับพี่มาดิ
เอ็งเอาเบอร์ไอ้คนขายเงินม่วงมาหน่อยดิ ส่งมาในข้อความก็ได้
ไม่น่าอยู่แล้วแหละเพราะมันโดนเยอะ
สนุกสนุกใช่เต็มที่นะ
แต่วะ